มานำเสนอเมนูบุกหวานครับ เตรียมบุกหวานครับ บุกหวานทานสดครับ ปอกเปลือกออกเลยครับ ปอกเปลือกแล้วครับ ปอกเปลือกแล้วก็สะอาดแล้วครับ ปอกเปลือกนี่เพราะว่าเราเรากินข้างในเขาเนาะ เราไม่ได้กินข้างนอกครับผมเตรียมบุกหวานครับ เมนูบุกหวานกะเพราบุกหวานกุ้งสดหมูสับครับ อร่อยครับ ผมลองทำแล้วครับทำหลายเมนูแล้วครับ เกี่ยวกับบุกหวานนะครับซอยครับซอยทีซอยห่างแล้วแต่ใครชอบอะครับ <laughs> โขลกครับโขลกเครื่องครับ ผมเอาพริกขี้หนูเด้อจะได้เผ็ดร้อนครับโขลก กุ้งครับ กุ้งขาวสดครับ มาเอาเส้นหลังออกเนาะเส้นหลังแล้วผมก็จะไปลวกน้ำร้อนอีกทีนึงลวกน้ำร้อนให้พอนิ่มๆครับ เพราะว่าไปผัดกะเพราบ่ต้องผัดนานเดี๋ยวมันจะหมูเนี่ยกุ้งกุ้งจะแข็งโตครับ ผมจะไปลวกให้นิ่มๆก่อนให้กุ้งสดครับ กุ้งสดมันสีเด่นดึงๆเนาะนี่แหละครับกะเพราบุกหวานก็ไม่มีอะไรครับ เพิ่มเติมคือบุกหวานครับ กับกุ้งสด นี่แหละครับ แครอทผัดกับใบกะเพราครับ ครับ เอารสพังหนึ่งช้อนโต๊ะครับรสพังหนึ่งช้อนโต๊ะพ่อใหญ่ซูใส่ไปเลยเด้อพ่อใหญ่ซู <laughs> บ่เห็นดอกสิตกใจ <laughs> ความแซ่บไปอยู่น้ำพ่อใหญ่ซูนั่นแหละ <laughs> ผัดครับ ผัดให้พอประมาณครับเนี่ยครับ กุ้งสดจะนิ่มจะเด้งดึงๆครับ จะไม่เปื่อยยุ่ยครับ สาดกะเพราลงไปครับมานี่ เอากะผัดพอให้ใบกะเพรายุบครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ ให้กลิ่นใบกะเพราออกเนาะฉุนๆหน่อย กับข้าวสวยร้อนๆเด้อเข้ากันหลายครับบาดนี้จัดไปคือกันหรอครับซีดาวเครื่องรอบนี้ <laughs> ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ บุกบุกหวานจะลงหัว ก็ช่วงพฤศจิกาธันวาจะมีมีหัวพันธุ์จำหน่ายนะครับ ใครสนใจก็ทักใต้คอมเมนต์ได้เด้อไปลองทำเมนูครับทำได้หลากหลายเมนูครับ บุกหวาน ต้มยำทำแกงผัด กินกับน้ำพริกแจ่วบองแจ่วปลาได้หมดครับ ก็ทำได้เมนูทุกเมนูครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นบุกหวานครับ อยู่ที่เราพลิกแพลงเนาะอยู่ที่เฮาดัดแปลงครับเมนูเฮ็ดไปโลดครับทำได้ทุกอย่างครับเมนูแซ่บบ่แซ่บกะจังว่ากันครับ <laughs> ทำเองแซ่บเองอร่อยเองครับนี่นะครับทำไปเลยครับผมไม่จำเป็นต้องอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะแล้วแต่ทุกคนชอบเนาะใครชอบก็ทำไปตามที่เราสะดวก แต่วันนี้ผมมานำเสนอเมนูบุกหวานกะเพราบุกหวานกะเพรากุ้งสดหมูสับครับนี่แหละครับใครมาชมคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งต้องเน่งต้องเน่งให้ด้วยครับ ติดตามชมเมนูต่อไปเด้อครับเด้อขอบคุณนะครับ